คุณพ่อต้องมีที่เยอะๆไหมครับ ในการเลี้ยง
โอ้ ถ้าเรามีที่ก็ดีแต่ผมเป็นคนจนที่นาไม่มีมีแต่ควายอย่างเดียว
โอ้ ไม่ใช่คนจนแล้วเนี่ย <laughs> เศรษฐีคักๆแล้วเนี่ย
<laughs> ที่นาก็ไม่มี
เอ้ย
ครับ
ควายห้าสิบตัวตกตัวละ
มีแต่ควายนี่อาศัยที่โรงงานเขาเท่านั้นนะ ที่
ครับ
ของผมมีอยู่แค่นี้เนี่ย
มีควายอยู่ห้าสิบตัวบอกว่าคนจนไม่ใช่แล้ว
ไม่คนรวยก็ต้องมีนามั่งอะไรมั่งงั้นนะ <laughs> นี่
เออ ครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ คุณพ่อเลี้ยงควายมานานยังครับ
โอ้ประมาณยี่สิบปีน่าจะได้นะ
ยี่สิบปีน่าจะได้ครับ
ครับ
ควายในฝูงเป็น สายพันธุ์ไหนครับ
อ๋อ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นควายไทยธรรมดา
ครับผม
คราวนี้มาเปลี่ยนแปลงเอาพวกมูล่ามาใส่มั่งพันธุ์มูล่า
พันธุ์มูล่าครับ
ครับ
เป็นสายพันธุ์ผสมไหม
จะ อันนี้ผสมจะเอามาดึงโครงสร้างไง
อ๋อ จะมาเอามาทำโครงสร้างครับผม
ครับโครงสร้าง
ควายมีทั้งหมดกี่ตัวครับพ่อ
ตอนนี้มีห้าสิบตัวครับ
ห้าสิบตัว
ครับ
เลี้ยงมายี่สิบกว่าปีเนาะ
ครับ
ครับ
ก็นาไม่ได้ทำเลี้ยงควายอย่างเดียวเลย
เลี้ยงควายอย่างเดียวครับผม
ครับ
ก็เป็นอาชีพหลัก
ครับ
โอ
อาชีพหลัก
้ คุณพ่อเลี้ยง แบบผสมเองไหมครับ
ครับ
มีพ่อพันธุ์กี่ตัวครับ
มีมีพ่อพันธุ์สามตัว
สามตัว
ครับ
เป็นสายพันธุ์ทางไหนบ้างครับ
เป็น พ่อนี่เป็นไทย ไทยธรรมดาอยู่อยู่ในนั่นเป็นมูล่าเป็นมูล่าผสมจ้าบนะ
ครับผม
ตัวไหนโน่นนั่นอยู่ในคอก
อืม ครับผม
แต่ทีนี้ควายไทยธรรมดา
ควายไทยธรรมดาเนาะ
ครับ
อันนี้ควายเผือกเหรอครับ
ครับอันนี้เผือก
สามตัว
สามตัวครับ
ควายเลี้ยงยากไหมครับ
อ๋อรู้สึกว่าเลี้ยงง่ายกว่างัวนะ
รู้สึกว่าเลี้ยงง่ายกว่ากว่ากว่าวัวใช่ไหมครับ
ครับวัวมัน มันไม่ค่อยกินอันนี้มันดูกินเก่งเลยเห็นหญ้าอย่างนี้มันก็เก็บกินหมดเลยเห็นนะ
ครับผม
มันกินง่าย
อืม กินง่ายเนาะ
ครับ
เออ ควายนี่เขาให้ลูกยังไงบ้างครับ
ก็ปีละตัวครับ
ปีละตัว
ครับ
ท้องเก้า
ท้องเก้าเดือน
โอ้
ก็ออกแล้วไปได้ปีลูกปีละตัว
ออกลูกแล้วก็เป็นสัตว์เลยเหรอครับ
ออกลูกแล้วก็ประมาณ เห็นอยู่ก็ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าเนาะ
เริ่มเป็นสัตว์อีกอะ
เป็นอ๋อเริ่มเริ่มเป็นสัตว์แล้ว
ครับ
เริ่มแรกเลยคุณพ่อเลี้ยงมากี่ตัวครับ
อ๋อเริ่มแรกเลยผม เลี้ยงมา สิบสองตัวแบบซื้อควายแม่สอดมาเลี้ยงอะนะ
อ๋อครับผมอืม
สมัยก่อนเลี้ยงขายแบบว่าอ้วนขาย
ครับครับครับ ครับผม
คราวนี้มันเก ตรงที่ว่า
อืม
มันไม่ใช่อยู่ด้วยกันไง
ครับ
มันไม่ใช่ฝูงเดียวกันนะนะมันขวิดกันมั่งอะไรกันมั่งมันเลี้ยงยากเหนื่อย
อ๋อ ครับ อืมอืม
คราวนี้มาผสมออกลูกออกหลานมาก็ มันเลี้ยงง่ายขึ้น
นี่เลี้ยงง่ายขึ้นเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็เลย สี่สิบห้าสิบก็เลี้ยงได้เพราะว่ามันมันไม่เกไง
ครับ ครับ คุณพ่อก็ได้ลูกปีละตัวต่อแม่เนาะ
ครับ
ครับ ตอนนี้แม่แม่พันธุ์มีเยอะไหมครับ
มียี่สิบแม่ครับ
ยี่สิบแม่จากควายห้าสิบกว่าตัวเนาะ
ครับ ครับแต่ตอนนี้มันมีห้าสิบห้าสิบกว่าตัว
อืม ครับผม ควายเยอะอย่างนี้ดูแลยากดูแลยากไหมครับ
อ๋อไม่ยากครับมันมันจะมีอาการเป็นอะไรก็เราก็ดูพอดูได้เพราะว่ามันจะเสื่องซึมเป็นไข้เป็นอะไรเงี้ยนะ
อืม โอ้
เป็นโรคอะไรก็
ครับ ครับผม
เพราะมันจะ ความใกล้ชิดของมันเราต้องดูมันว่ามันกินหญ้าปกติไหมมัน
ครับ
มันเสื่องซึมไหม
อืม
ถ้ามันปกติดีมันกินหญ้าบดเอื้องดีมันก็ไม่เป็นไร
ครับ
มันก็แข็งแรงดีเลี้ยงง่าย
คุณพ่อ ทำวัคซีนยังไงบ้างครับ ต่อปี
อ๋อวัคซีน หกเดือนทำทีนึง
หกเดือนทำทีนึง
ครับ
ครับ คือ มียาอะไรบ้างครับ
ก็ ส่วนมากวัคซีนก็จะเป็น ตีนเจ็บเท้าเปื่อย ปากเปื่อยคอบวมอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่สองตัว
โอ้ครับผม
ครับสองตัววัคซีนนะ
ต้องทำ ต่อหกเดือนต่อครั้งเนาะครับเนาะ
ครับหกเดือนต่อครั้ง
ครับผม คุณพ่อต้องมีที่เยอะๆไหมครับ ในการเลี้ยง
อ๋อ ถ้าเรามีที่ก็ดีแต่ผมเป็นคนจนที่นาไม่มีมีแต่ควายอย่างเดียว
โอ้ ไม่ใช่คนจนแล้วเนี่ย <laughs> เศรษฐีคักๆแล้วเนี่ย
<laughs> ที่นาก็ไม่มี
เอ้ย
ครับ
ควายห้าสิบตัวตกตัวละ
มีแต่ควายนี่อาศัยที่โรงงานเขาเท่านั้นนะ ที่
ครับ
ของผมมีอยู่แค่นี้เนี่ย
มีควายอยู่ห้าสิบตัวบอกว่าคนจนไม่ใช่แล้ว
ไม่คนรวยก็ต้องมีนามั่งอะไรมั่งงั้นเลย <laughs> นี่ผม
เออ ครับ ควายตัวหนึ่งมันตก ตัวเท่าไหร่พ่อ
ครับ มันเดี๋ยวนี้ต่ำสุดก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเนาะ
นะ
ถ้าเกิดเป็นแม่ที่ให้ให้ลูกได้แล้วเนี่ยประมาณ
แม่ให้ให้ลูกแม่ได้แล้วแต่เดี๋ยวนี้เห็นเขาว่าสามหมื่นกว่านะ
สามหมื่นกว่าเนาะ
สามหมื่นสองหมื่นมันขึ้นอยู่กับเกรดควาย
อ๋อขึ้นขึ้นอยู่กับเกรดเนาะ
ครับ อ่า
คุณพ่อเวลาปล่อย คุณพ่อปล่อยยังไงครับ ปล่อยตัวผู้ออกหรือว่าเก็บตัวเมียไว้ยังไงครับ
อ๋อ ตัวผู้จะปล่อยล้มฝูงไปตัวนึง
ไม่ไม่ปล่อยปล่อยขาย
อ๋อปล่อยขายนี่คือว่าจำเป็น
จำเป็น
ครับจำเป็นมาก็ เลือกขายเอา
อ๋อเลือกขายเอา
ครับ
โอ้ครับผม
ไม่ใช่ว่าขายถ้าขายอย่างนั้นก็หมด
อืม อ๋อถ้าเกิดชอบในการขายขายยังไงก็หมด
ครับหมด
ไม่ไม่ถ้าเกิดไม่เก็บไว้อะเนาะเออ
นะก็เลยว่าถ้าตัวเมียเกก็ขาย
ครับ
ถ้าตัวผู้มันไม่ไม่เกิดประโยชน์ก็ขาย พอเอาเงินไว้ใช้ไงก็นาไม่มีทำ
ครับครับอืม